ก็เอาละครับก็ตั้งใจหากันด้วยทุกคนวันนี้อยู่ในเกม Terraria กันอีกแล้วนะครับก็ ก็ก็คือผมมาฟาร์มแร่ปกติของผมแหละแล้วผมก็มาเจอสิ่งนี้ครับทุกคน รองเท้าวิ่งเร็วครับ ในที่สุด ในที่สุดมันก็มาสักที <laughs> โอ้กว่าจะได้โธ่ แล้วก็ปืนนี้ก็คือผมไปนรกแล้วก็ไปไปอ่าไปเรียกบอสไอ้บอสกำแพงมานะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ damage ก็ยี่สิบเอ็ดนะครับถึงไม่แรงแต่มันเจ๋งดีผมชอบครับ แต่เหมือนในมือถือมันจะรัวกว่านี้นะที่จริง มันคงจะ คงจะเปลี่ยนไปแล้วนะโอเค อย่างนั้นเดี๋ยวผมขอฟาร์มแร่ต่อกันนะเนี่ยมาฟาร์มอยู่ข้างอ่าตรงนี้สุดๆ map เลย เดี๋ยวพันนี้ผมว่าจะไป ล่าบอสสักกันหน่อยนะไง ตอนนี้ไทเทเนียมก็ drop เยอะเหมือนกันนะทุกคน คือแร่ไอ้แร่มิส มิสมิจิกอะไรสักอย่างใน drop ผมว่า drop น้อยกว่าไทเทเนียมอีกอะเห็นปะไทเทเนียมอยู่ตรงนี้ก็เยอะ ตรงนี้ก็อีกอืม ทำไมกันนะ ไม่เข้าใจเหลือเกิน แต่ก็ดีนะก็แร่ แร่เขาเรียกอะไรแร่คุณภาพ drop เยอะๆก็ยิ่งดี เราก็จะมีของดีไปสู้บอสอะนะไอ้บอสกระจอกกระจอกอะนะ กระจอกหรือเปล่าวะ ผมจะผมจะเอือนผมจะอ้วกกับแร่โคแบตละเยอะเกิน หาแร่อุ้ย หาแร่อื่นไม่เจอเลย ดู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 ผมฟาร์ม แม่งหาแร่โคตรยากอะบอกเลย แต่ก็ต้องหาต่อไป เออ เวนเอ้ย เดี๋ยวผมมีทั้งสามรองเท้าผมเอามารวมกันไม่ได้อะสามรองเท้าเนี่ย เนี่ย รองเท้าตั้งเยอะนี่ไงโอ้ สวยงาม เป็นรองเท้าบินได้โอ้โหอย่างเท่ อือทั้งวิ่งเร็วด้วยอื สุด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 อย่างนี้สิ เดี๋ยวมาเผาแร่กันสักหน่อยโอ้โหทำใจ โอ้ได้สิบหก โอ้โหได้เยอะอันเดียว โอ้โหแบทนี่ผมตั้งใจไม่หานะถ้าหาได้เยอะกว่านี้แน่นอน อือน้อยมากอะน้อยกว่า เอาไทเทเนียมมาคาบดาบก่อน มาเราจะมาใช้ดาบไทเทเนียมกันด้วยก่อน แล้วทำไมผมไม่ทำเครื่องเจาะวะ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เดี๋ยวก็ช่างมันเถอะ ทำดาบมาเลย อ้า จุกจัดจัด บอกเลยว่าอย่างจุก ดูแลมิสตี้เนี่ยนะดิ อันนี้ใช้สิบ เกาะใช้ยี่สิบ เป็นสามสิบรองเท้าใช้อีกสิบห้า เป็นสี่สิบห้า ขาดแค่สี่ก้อน โอเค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 หาเพิ่มขาดแค่สี่ก้อนเองแต่ดับดับดับไทเทเนียม ไทเทเนียม sword ไทเทเนียม sword ไม่ไม่ไม่ต้องไทเทเนียม sword sword เกลียดการออกเสียงเหรอ เดี๋ยวนะเอาแพลทินัมมาคราฟยาไปหน่อย อ่าและอีกอย่างที่ผมได้ไปรู้มานะ ก็คือ map ผมนี่มันไม่มี iron bar เอ่อ many iron มันจะมี lead bar แทนอ่าโอเคครับความรู้ใหม่ ใช่ครับมีแร่นี้แล้วก็จะไม่มี iron bar อะไรเงี้ยแต่ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วครับผมเพิ่งรู้ครับ ขอขอโทษครับ ขอขอโทษจริงๆครับ ผม ผมโง่เองครับ อย่าอย่าด่าผมนะครับผมผิดเองครับ ป้าบอ่าสวยงาม อีกสองขวดนะก็ ก็ดีก็ดีดี โอเคงั้น ไปขุดต่อขอแค่สี่ขอขอแค่สี่หรือสามวะสี่สี่ขอแค่สี่พอ ต้องการแค่นั้น ก็เกินบอ เจอละเจอน้อยนิดมาก มันก็น้อยไปมั้ง ต้องการเยอะกว่านี้ก็หาต่อ เฮ้ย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 ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย ถ้าเจอเยอะอย่างนี้ก็แจ่มมาสิ เดี๋ยวนึงนะ ใช่หรือเปล่าวะ เออมันต้องอย่างนี้สิวะ เฮ้ย ทำไมเจอแต่ละครั้งน้อยนิดซะเหลือเกินต้องเจออย่างนี้สิ ผมได้ชุดใหม่ละโอ้ย ไอ้ยะมันต้องอย่างนี้สิ ไปขุดลงไปต่อเราโลภมากเราต้องหาอีก อู้เห็นป่ะเห็นป่ะเฮ้ยเจอเยอะว่ะฝั่งนี้เจอเยอะว่ะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่เออเจอเยอะอย่างนี้ก็ หืมหืมต้องรีบเอาเลย คือผมจะต้องทำชุดเกราะจากไอ้แร่นี่ไงแร่มิสคิติ ก็คือถ้าผมจะไปหาแร่ไทเทเนียม มาทำชุดเกราะก็คงจะต้องไปสร้างอีกแบบหนึ่งแล้วก็หานะ <laughs> หาโคตรยากเจ็ดเจ้ เนี่ยเนี่ยโคแบทเนี่ยผม <coughs> โคแบทเนี่ยผมจะอ้วกกับมันแล้วเนี่ยเห็นปะข้างบนอะเยอะชิบหาย นี่ใช่ดินแดนเห็ดหรือเปล่าเนี่ย ทำไมหน้าตาไม่เหมือนเลยอะ เออว่ะ แปลกดีแฮะ ผมว่าน่าจะพอแล้วนะอืม กลับดีกว่า โอเคมาเรามาเผาชุดกันมา อ๋อกูไปโอ้ คือถือ pickaxe หน่อยไม่ได้เลยหรือไงเนี่ยฮะ นี่ อ่า มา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 ได้แล้วเนี่ยได้ชุดใหม่แล้วเนี่ย ก่อนอื่นเลย กางเกง ก็ แล้วก็หมวกไอ้นี่มันคือ เวท นี่คืออะไรสักอย่างใน Radiate Damage แต่นี่นะนี่น่าจะเป็น Melee Critical Strike and is equal to Damage อะไรสักอย่างนั่นแหละ แต่ก็น่าจะใช่แหละนะนะใช่แหละ มาเปลี่ยนชุดก่อน โอ้โหสามสิบแปด ใส่แล้วมีพลังเลยวะทุกคน เฮ้ย มาเดี๋ยวผมขอไปทำลานสู้บอสกันนะเดี๋ยวผมจะทำข้างบนนี่แหละ น่าจะยาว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 ลงไปนะ ก็ ก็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 นั่นแหละเนี่ยเอาบล็อกหินมา มาไว้สำหรับทำเพียบเลยเนี่ยเออโอ้โห เนี่ยมันทำเนี่ยได้คือไม้ผมหมดไงผมทำแพลตฟอร์มนี่ดีกว่า โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะ เดี๋ยวไม่พอค่อยมาเอาเพิ่มแล้วกัน อ่ะขอขึ้นไปทำก่อน โอ้พวกฮาปี้ เฮ้ยมังกรโอ้ยไม่ได้เจอกันนานนะเพื่อน ก็ว่าอยู่ยังมีตัวอะไรนะอยู่ข้างบนสวรรค์ ไอตัวนี้นี่เอง อุ้ยจุ๊บอือหือหลบได้ ใช้ปืนเราก็ได้วะ โอ้โหตัวนี้น่ารำคาญจริงๆ โอ้โหก็มาเนี่ยมังกรก็มังกรนี่ครับอืมขอพรได้เปล่าโอ้จบ เฉีย จะตายแล้วจะตายแล้วรอมันลงมาก่อนเดี๋ยวไม่ได้ของ อืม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 โอเคอ้าวตายแล้ว ล่วงง่ายจังอะนี่ไง อึ๊บ โซออฟไฟเออร์อ๋อใจเกับตกเวน ลืมไปเลยว่ามันมีมังกรด้วยว่ะเกมนี้ เท่าที่ผมจำไม่ผิดนะปีกนกฮาปี้เก้าสิบเก้าใช่ปะที่มันใช้ทำปีกอะ ก็ก็ไม่ได้ตั้งใจจะฟาร์มแล้วก็มันก็มาเยอะก็ ฆ่าๆไปแล้วกัน ผมเอาสักครึ่งหนึ่งของตัวนี้แล้วกันนะเพราะว่าตัวนี้ก็จะยาวเกินไปอะนะ เออใครมันจะไปทำขนาดนั้นวะนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะบอสจะมาน่ะ you feel อะไรเออไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่เอานะ คือบอสจะมาไม่เอานะ เออการสร้างลานสู้บอสสูงๆอย่างนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะเพราะว่ามังกรจะมาเสือกไง ลืมไปเลย เฮ้ย Slime falling off from the sky อ๋ออีเวนต์แล้วมั้ง น่าจะอีเวนต์แหละมาดิมาดิมาเจอดาบนี้กูมา มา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 มังกรก็มังกรเถอะ อันนี้ของสำคัญ เฮ้ย fuck เฮ้ย what เดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่พร้อมกูยังไม่พร้อม ใจเย็นใจเย็นใจเย็นบัก เชี่ย เดี๋ยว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  เชี่ยเชี่ย เชี่ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย เออเอาเอาเอาที่สบายใจแล้ว เฮ้ยโอ้ย อะไรมันเยอะแยะวะเนี่ยเออ my god เออวิน โอเคผมขอโทษครับผมสร้างสูงเกินไป สลามมันก็อะไรเนี่ย สร้างไว้ยังไงก็สร้างสูงไว้ก็ไม่เป็นไรหรอกเอาเป็นลานสู้มังกรแล้วกัน คิดซะว่าอย่างนั้น โอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแผนนะ ลดระดับให้มันอยู่ประมาณ นี้แล้วกันแต่นี้แล้วกัน นะ ก็มันจะอยู่บนบ้านผมหน่อยก็อันตรายดี เดี๋ยว เอ็น พี ซี แม่งก็จะตายหมด อืมใช่ อันนี้ก็เป็นที่ฟาร์มฮาร์ปี้กับมังกรไปแล้วกัน ผมก็ลืมนึกไปเลยแฮะ เอ๊ะแล้วตอนก็สู้บอสอยู่พวกนี้จะไม่มากวนเออ ไหนๆก็ไหนๆละร้อยสิบเจ็ดก็ สร้างให้มันหมดเลยแล้วกัน โอเคเปลี่ยนแผน เฮ้ย เจอบอสสองตัวเนี่ยนะ เอ้ยไม่ใช่เจอบอส เจอมังกรแล้วก็เจอบอสด้วยอ่ะอืม เป็นอะไรที่แบบอ๋อ เป็นอะไรที่ผมเพลียมาก เดี๋ยวผมจะสร้างจุดนี้นะเพราะว่าเอาสวรรค์เป็นตัววัด ประมาณนี้ โอเคนะคงจะไม่มีตัวนี่นี่ทำตัวด้านบนมาก่อนเลย ยังไม่มีตัวอะไรมากวนแล้วแหละนะ นะขอร้อง ฮาปี้มันจะมาอีกเหรอ โอ้ ดูดูดูสูงกว่าบ้านผมนิดเดียวเองอะ ฮาปี้มันมาแล้วอะ บ้าปะเนี่ย โอ้ โอ้ โอเคโอเคได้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  เอาประมาณนี้แล้วกันนะน่าจะไม่มีตัวอะไรมาละ แต่สิ่งที่อันตรายก็คือใช่ครับมันอยู่ใกล้บ้านผม เพราะฉะนั้น อ่ะ ต้องสร้างยาวเลยแหละโอ้ยมันก็ตรงลงไปทำไมนั่นน่ะ น่าจะมีตัวอะไรมากวนผมละ ขอสร้างยาวๆก่อนนะ โอ้ย โอ้ยหาปีแล้วก็ยังมาเจอสลามอีกเออ เป็นอะไรกับกูมากวะเนี่ย อ้าวเจอสวรรค์อีกอ้าว โอ้ตกโอ้ย อ้าวตายไปหมดซะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็เจอสวรรค์อีกอ่ะมาฟาร์มสวรรค์นิดนึง ผมรู้แล้วทำไมผมเจอฮาปี้เจอสวรรค์นี่เอง สวรรค์ก็กะ โอ้โห โอ้โหมีแต่บ่อน้ำอืมไว้ให้ตกปลาซะด้วยโอเค โอเคไม่ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วอยู่นี่ไปก็คือ บอกเลยเจอแน่ เจอเจอมังกรอ่ะนะ อืมอยู่ตรงนี้นี่แหละอ่ะตรงนี้คือ เขตสูงสุดที่ผมจะขึ้นมาได้แล้วนะ อ๋อนี่ไงปีกฮาปี้อ๋อทำพวกนี้ได้อ๋อเหนื่อยมาก <laughs> ตอนนี้ผมเหนื่อยมาก เอ่อนี่ครับสิ่งที่ผมสร้าง <laughs> โคตรเหนื่อยเหี้ยบ้าปะเนี่ย โอ้มึนเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอ เอ่อ เอาของทำบอสก่อนนะ มีนี่ใช่ไหมแล้วก็ Soul of Light Soul of Night <laughs> ยังเหนื่อยยัดเก้เอ่อโอเคมาใช้ เหล็กอันนี้ iron bar ที่จริงก็ไม่จำเป็นอ่ะนะ ก็ใช้เป็นในส่วนของนี้ก็ได้นะทุกคน ใช้เป็นในส่วนของ นี่ lead bar lead bar แล้วก็ไป craft ที่ โต๊ะไอ เอ่อโต๊ะอะไรวะ โต๊ะโต๊ะอ่า โต๊ะสีแดงอะที่ผม craft ดาบในเอียดอะเออ แค่นั้นแหละเอาขึ้นไปดิเออ มาเรามาชมผลงานผมกันเถอะผมสร้างอะไรบ้าง หืม หนูยังบินขึ้นไปข้างบนได้อีก ว่างจัดจัดไม่ว่างได้ทำไม่ได้นะทุกคน <laughs> มึนเลยตอนนี้ผมมึนมากแบบโอ้ my god ดู โอ้โห ก็ถือว่าใช้ได้อยู่แล้วมั้งนะ โอ้ เดี๋ยวขอไปคาบอสกันเอากี่ตัวดิสอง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 ตัวเนาะ อืมพูดเองตอบเองเป็นไงล่ะ เออ คือตอนนี้ผมเร็วขึ้นเยอะเลยอะมีรองเท้าวิ่งเร็วโอ้ยเดี๋ยว ว่าแล้วลืมอะไร ลืมเปิดเสียงเกมมันโหล คือเมื่อกี้ผมปิดเสียงเกมแล้วฟังเพลงไงขอโทษที <laughs> อืมพายุหิมะ ผมนึกก็ไปทุบตัวที่ใช้คราฟง่ายๆออกหมดเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวขุดไปเอาก็ได้วะ ใช่ป่ะเลดบาร์ก็ทำได้ใช่ไหมดูนี่อ้าว นี่อ้าว อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันไปคราฟกันที่ไหนอะ เอ่อ อ๋อครับที่โต๊ะนี่ได้เลยกูจะไปทำไมตั้งไก่เวน นี่ มัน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 ก็นับเป็นแอนนี่แต่มันไม่ใช่แอนนี่ iron bar เออมันก็แอนนี่ iron bar bar ไหนก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ปะไอ้เนี่ยแอนนี่เนี่ยเออก็เหมือนกันแล้วมั้ง ทำมาสัก สองตัวแล้วกันกลัวสู้ไม่ไหว พวก soul of พวก soul ต่างๆเนี่ยผมก็ หาง่ายๆนะอืม ไอ Soul of Night นี่ก็ไปหาจากดินแดนสีม่วงเอ้ยดินแดนสีแดง หรือสีม่วงก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็ฆ่าจากมังกรอันนี้ก็ไปดินแดน ดินแดนยูนิคอร์นแค่นั้นแหละ easy บอกไปทุกคนก็รู้เลยใช่ไหมเออโอเคนะ อะไรของกูเนี่ยโทษทีพอดีเมาเมาเมาการสร้างไปหน่อย มึนๆอยู่ตอนนี้โอ้ เตรียมตัวให้พร้อมเดี๋ยวจะสู้กับบอส น่าจะโหดอยู่แล้วมั้งมั้งมั้งนะ โอเค ดูเวลาหน่อย เอ้า เพิ่งสี่โมงเช้าเนี่ยนะ เอ้ยไม่ใช่สี่โมง พี เอ็ม อ๋อ รอแป๊บนึง ถึงสิบ ถึงแถวสิบสอง เอ เอ็ม เนี่ยเอ่อสิบสอง พี เอ็ม เนี่ยก็น่าจะสู้ได้แล้วนะ ระหว่างนี้ก็เดินเล่นไปก่อนแล้วกัน มานั่งดูปีกหน่อยอยากได้ปีก <laughs> อ๋อต้องใช้นี่ แค่หนึ่งอันเลยอะ Giant Harpy อ๋อผมไม่มีเหรอ เย่ บางอย่างผมก็สงสัยนะเพราะมึงไปหาอุ What Spec Spectre Bar โอ้โห ชื่อแร่เท่เท่ อันนี้น่าจะคราฟได้นะถ้าจำได้อะ เอ้ยไม่ใช่ซื้อได้นะ จากนี่นี่แหละ แต่มันไม่ขายอะ มันซื้อได้นะ อืม อือหือ ตัวนี้ขายพวกสัตว์เลี้ยงเหรอ นี่ก็ปืนเหมือนเดิม โอเคมาถึงเวลาแล้วแหละผมว่า ใช่ปะ เจ็ด พี เอ็ม นี่อัญเชิญได้อย่างวะ น่าจะได้แล้วแหละมีตั้งสองตัวเนี่ย โอกาสตั้งสองรอบอ่ะอ่าฮะ อือหือบอกเลย วิ่งกันเล่นได้เลยเนี่ยวิ่งเล่นได้เลย <laughs> โอ้ยตก มาลองดู โอ้ได้แล้วได้แล้วโอ้โหเสียงอย่างดัง มาเยอะมาเยอะมาเยอะ หาเรื่องกับตัวไหนก็ได้อะตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีสองตาใช่ไหมโอ้ย โอ้ยมัน มันดุอย่างนี้แล้วผมจะสู้ไงให้ไหววะเนี่ย โอ้ดุจังวะดุจังวะโอ้ยโอ้ยลานสู้บอสกูเนี่ยโอ้ย วิ่ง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 เออ มาดิมาดิ โอ้ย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 ดุจังโอ้ย โอ้ นี่ชุดผมยังไม่ไหวเลยเนี่ย โห ต้องเอาอะไรไปสู้วะ เฮ้ย เฮ้ย จะสู้ไงชนะวะเนี่ย เดี๋ยวผม ข้ามขั้นไปอะ ตัวนี้ผมยังไม่ไหวเลย คือมันโหดจังอะ โหดเวอร์ เดี๋ยวผมต้องไปหาหัวใจทองก่อน นั่นสิ เดี๋ยวแป๊บหน้าเดี๋ยวผมไปหาวิธีมาแป๊บหนึ่ง มันต้องหาไว้คือข้อมูลมันเยอะ ก็ได้อยู่เลย เออทุกคนผมว่าผมขาดอย่างหนึ่งว่ะ ขาดพวกอุปกรณ์เนี่ยผมลืมดูเลย เออ ต้องมีสิ แป๊บนึงนะ มันให้ของพวกนี้ก็โอเคเดี๋ยวผม มาคุยกับไกด์กันไกด์นำเที่ยว โอเคเดี๋ยวครับรองเท้าตัวนี้ก่อนนะ เอ่อวิ่งแล้วก็ คือผมมีก็เอาเอาไม่มีท่อนสีเหลือง เอ่อมีแต่อันนี้แต่ท่อนสีเหลืองไม่มี แย่ละ เดี๋ยวดูแหวนสักหน่อย แล้วแหวนสีม่วงผมจะไปหามาจากไหนเนี่ยบร เดี๋ยวแล้วผมจะไปหาถุงมือเนี่ยมาจากไหน ถุงมือสีฟ้า ฮะ ใช่กูหาจากไหน โอ้ my god part นี้ผมยังไม่ไหวว่ะ คือสู้พวกมันแทบไม่ได้เลย เอาชนะแทบเป็นไปได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ กี่โมงแล้วเนี่ยหนึ่งตีหนึ่ง เออแย่ว่ะ เดี๋ยวผมสู้บอสข้ามขั้นไปอ่ะ อืม แป๊บนะคิดอะไรไม่ออก <laughs> ตอนนี้คิดอะไรไม่ออก โอ้หัวโล่งไปหมดเลย ผมจำได้นี่มันทำรวมกันได้นะ อืม อืมอันนี้คิดแต่ข้อของสาย สาย สาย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 อะไรวะ สายเวทเออ อันนี้ของสายเมรี อือหือนี่ผมหาไม่ได้แล้วก็นี่ด้วย อ๋อ my god ปวดหัวเลยเนี่ย โอเคคือ part นี้ผมก็อัดมาเยอะแล้วแหละถือว่า part นี้มาสร้างอ่า ลานสู้บอสแล้วกันแต่สู้บอสไม่ได้โอเคนะ <laughs> สร้างลานสู้บอสแต่สู้บอสไม่ได้ <laughs> โอเคงั้น งั้นสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับก็คิดก่อนว่าจะไปสู้บอสอะไรนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ